สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์หรือว่าก.ล.ต.ระบุนะครับว่ามีการตรวจสอบพบในช่วงระหว่างวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนหรือ KBANK ในฐานะผู้ประกอบธุรกิจหลักทรัพย์ประเภทการจัดจำหน่ายหลักทรัพย์อันเป็นตราสารแห่งหนี้ มิได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการที่ประกาศกำหนด กล่าวคือ KBANK มีระบบงานในการจัดจำหน่ายหุ้นกู้บกพร่อง โดยมิได้ดำเนินการให้มีการจัดประเภทลูกค้า ให้ครบถ้วนถูกต้องเพียงพอที่จะแน่ใจได้ว่าลูกค้าเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ ก.ล.ต.จึงมีคำสั่งเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท
อือฮึ
ย้ำนะฮะ
ครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยบาท
อืม
ข่าวเนี่ยมาสั้นๆห้วนๆอย่างนี้เลยใช่ไหม
อา อ่า มัน มันจะเป็นลิงก์ของ ก.ล.ต.
เดี๋ยวก่อนลิงก์ก็ส่วนลิงก์แต่ในเนื้อเนี่ย
ด้วยซ้ำไป เออสั้นๆแค่นี้เอง
มันสั้นๆห้วนๆเช่นนี้เอง
แค่นี้ แค่นี้เอง แค่นี้เอง
คือที่มาที่ไปของข่าวนี้ก็คือทางก.ล.ต.เนี่ยเขาก็ส่งลิงก์ข่าว
ครับ อา ส่งลิงก์ข่าว
ที่เป็นข่าวของก.ล.ต.ใช่ไหมเข้ามาในห้องไลน์ของนักข่าว
ใช่ครับ อา ของนักข่าว ใช่
โดยที่ก็ไม่ได้มีการระบุอะไรเพิ่มเติม
ๆ อา ไม่ได้ระบุอะไรเพิ่มเติม
แค่ส่งลิงก์เข้ามา
ส่งลิงก์เข้ามา
นักข่าวก็กดเข้าไปดู
อา
แล้วก็เห็นหัวว่าเอ๊ะมีการปรับเงิน KBANK นะ
อืม
เรื่องของการขายหุ้นกู้ผิดหลักเกณฑ์
ใช่
แต่ก็ต้องพบกับความฉงนงงงวย
<chuckles>
ว่าอ้าว
เออ
แล้วไงไม่มีการแจ้งหรอว่า
อะฮะ
หุ้นกู้เนี่ยที่ว่าผิดหลักเกณฑ์เนี่ยมันเป็นหุ้นกู้ของบริษัทอะไร
อา ๆ ๆ ๆ
เพราะโดยปกติเนี่ย
ครับ
พี่ก.ล.ต.เวลาท่านจะกล่าวโทษใครหรือมีคำสั่งปรับใคร
อืม
พี่ท่านก็ระบุมาอย่างละเอียด
อา ระบุอย่างละเอียดใช่
ใช่ไหมว่านายนี้นางนี้นางสาวนี้
อา
ทำความผิดอะไรจะต้องปรับเท่าไหร่
อา
แล้วก็จะมีการ อธิบายรายละเอียด
ครับ
นะของไอ้ตัวตัวประเด็นปัญหาเนี่ย
อา ๆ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 
ว่าเป็นหุ้นกู้ของบริษัทอะไรหรือไปปั่นหุ้นอะไรใช้ข้อมูลภายใน
อา
ซื้อขายหุ้นอะไรคือมันต้องมี
ใช่ ๆ แล้ว แล้วก็มีทิ้งท้ายด้วย ผิดกฎหมายอะไรด้วยนะ
อ่า
เสริมเข้ามาอีกทางหนึ่ง
อย่างละเอียดเลยนะ
อย่างละเอียด อย่างละเอียด อันนี้ป ปกติทั่วไปที่มีนะครับ <chuckles>
อย่างไรก็ดี
ครับ
แม้ข่าวมันจะมาสั้นๆห้วนๆแบบนี้นะฮะ
อือฮึ
แต่ก็มีการระบุไทม์ไลน์คือช่วงเดือนพฤษภาคมปีหกสี่ถึงกรกฎาคมปีหกหก
ครับ
ผู้สื่อข่าวของข่าวหุ้นธุรกิจก็ได้ไป ทำการสำรวจดูนะฮะว่าในช่วงเวลาดังกล่าวในห้วงเวลานั้นเนี่ย
ครับ อือฮึ
KBank ได้ทำหน้าที่เป็นผู้จัดจำหน่ายหุ้นกู้ให้กับบริษัทอะไรบ้าง
อืมๆ
ก็มีอยู่เยอะนะ
อา มีเยอะ มีเยอะ
นะแต่ที่มันเป็นประเด็นน่าสนใจแล้วก็เป็นต้องบอกว่ากระแส
อือฮึ
การพูดคุย
ครับ
นะฮะหรือเป็นประเด็นที่ถูกหยิบจับมาถกเถียงกันในวงกว้าง
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ย
อือฮึ
มันคือกรณีหุ้นกู้ของบริษัท Stark Corporation จำกัดมหาชน
ครับ
หรือว่า Stark
อืม
คือจากการตรวจสอบพบว่าในห้วงเวลานั้นเนี่ย Stark มีการออกหุ้นกู้มาทั้งสิ้นห้าชุด
ครับ
มีสี่ชุด
อือฮึ
ที่ KBank เป็นผู้จัดจำหน่ายหลัก
อา ใช่
และอีกหนึ่งชุดที่มี Asia Plus
ครับ
เป็นผู้จัดจำหน่ายหลัก
อืม
ฉะนั้นก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะที่ <laughs> ก.ล.ต.
ครับ
สั่งปรับ KBank ว่าขายหุ้นกู้ผิดหลักเกณฑ์
อือฮึ
ผิดในแง่ที่ว่าผู้ซื้อเนี่ย
อือฮึ
ไม่ใช่ผู้ลงทุนรายใหญ่
อา
มันจะเกี่ยวข้องกับกรณีของสตาร์คหรือเปล่า
เออ เออ ๆ ๆ ๆ
พี่ท่านทิ้งไว้สั้นๆห้วนๆให้งงกันเล่นๆอ่ะไม่เป็นไร
อา ๆๆ ครับ <chuckles>
ทีนี้ จากการสำรวจข้อมูลพี่สุประชัย
ครับ
ไปดูหุ้นกู้ สี่ห้า รุ่นนี้สักหน่อยสิ
อา
ว่ามูลค่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันเท่าไหร่ซึ่งก็ต้องบอกว่าไอ้มูลค่าแต่ละรุ่นเท่าไหร่นี่คือมูลค่าความเสียหายทั้งจำนวนนะครับ
ครับ อา อือฮึ
เพราะสตาร์คเขาผิดนัดชำระหนี้
<chuckles> เออ
ทุกรุ่น
ทุกรุ่น ทุกรุ่น เออ
นะ
ครับ
อ้าวห้ารุ่นที่ว่านี้
ครับ ไปดูรุ่นที่หนึ่งนะฮะ หรือว่าชุดที่หนึ่งนะครับ สตาร์กนะฮะ ก็คือชุดของ สตาร์ก สองสี่เก้า เอ อันนี้นะฮะ มูลค่าประมาณ เก้าร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า ล้านบาทนะครับ อันนี้อายุ สาม ปีนะครับ อ่า ตอนนั้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ โดยมีกสิกรไทยเป็นผู้จัดจำหน่าย
อืม อันนี้รุ่นแรกนะ
รุ่นแรกครับ รุ่นแรก
เก้าร้อยห้าสิบล้าน
ครับ อือฮึ
KBank เป็นผู้จัดจำหน่าย
อ่า อ่า ใช่ ใช่
รุ่นที่สอง
ครับ ก็รุ่นนะครับ ก็คือตัวของ สตาร์ก สองสามเก้า เอ นะครับ อ่า มูลค่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ล้านบาท อันนี้ก็มีการออกหุ้นกู้ในช่วงของปี หกสี่ และกำหนดไถ่ถอนเนี่ยปี สองร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ อ่า นะครับ อันนี้ชุดที่สองนะครับ ชุดที่สามก็จะเป็น สตาร์ก สองห้าห้า เอ นะครับ อ่า มูลค่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทนะครับ อายุ สาม ปี ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็มีการออกในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็จะมีการกำหนดไถ่ถอนเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อันนี้กสิกรไทยเป็นผู้จัดจำหน่าย แล้วก็ชุดที่สี่นะครับ รุ่นที่สี่เนี่ยก็คือตัวของ สตาร์ก สองสี่ห้า เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง ล้านบาทนะครับ อายุ สอง ปีนะครับ อัตราดอกเบี้ย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้มีการเสนอขายในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็มีกำหนดในแง่ของการไถ่ถอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับ นะฮะ
กับอีกหนึ่งรุ่น สาม พันเก้าร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท อันนี้ไม่เกี่ยวกับ KBank เป็น Asia Plus นะฮะ
ครับ
ที่เป็น Lead Underwriter
อา
เอาละ
ครับ
เอาละ
อือฮึ
คือ สี่ ก้อนนี้
อือฮึ
ห้าก้อนนี้ละกัน ห้า ก้อนนี้ก่อนรวมกันนะมันตกอยู่ประมาณสัก เก้าพัน เก้าพันหนึ่งร้อย กว่าล้าน
อา ๆใช่
นะฮะ
ๆ
ถ้าตัดส่วนของ Asia Plus ออกไปเนี่ย
อือฮึ
มันก็เป็น ส่วนของ KBank
ครับ
อยู่ที่
อา ตกประมาณสัก
ห้าพันสองร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท
อืม
อันนี้ที่ KBank เขามีการจัดจำหน่ายออกไปนะ
ครับ
ในช่วงระหว่างปี หกสี่ ถึงปี หกหก นะแต่ไม่แน่ใจนักว่าการที่ก.ล.ต.มีคำสั่งปรับครั้งนี้
อา
หนึ่งล้าน
ครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเนี่ย
อือฮึ
มันจะเกี่ยวข้องกับการจำหน่ายหุ้นกู้ สี่ รุ่นนี้ของสตาร์คหรือไม่เพราะถ้าเกี่ยว
อาๆ ครับ
น่าสนใจว่าไอ้ค่าปรับ
อือฮึ
ที่เขาเปรียบเทียบปรับ KBank ในการขายหุ้นกู้ผิดหลักเกณฑ์คือ
ครับ ครับ
นะฮะหน้าตั๋วอาจจะระบุว่าเป็นการ
อือฮึ
ขายให้กับ High Net Worth
อืม
ก็คือนักลงทุนรายใหญ่
อา
หรือบางกรณีอาจจะเป็นนักลงทุนสถาบันด้วย
อา ใช่
นะแต่ตรวจสอบแล้วพบว่า
อือฮึ
มีการนำหุ้นกู้ไปจำหน่ายให้กับรายย่อย
อือฮึ อือ ๆ ๆๆ
ซึ่งมันผิดกลุ่ม
อา เออ ๆ
วิธีการ
ครับ
ขออนุญาตออกหุ้นกู้วิธีการขายมันต่างกันโดยสิ้นเชิง
อือฮึ อืม
นะฮะ
ครับ
ฉะนั้นก็ต้องบอกว่าถ้าใช่นะว่าไอ้ที่ปรับล้านกว่าบาทนี้มันมาจากสตาร์คสี่รุ่น
อือฮึ อือฮึ
ที่ KBank เป็น lead เนี้ย
อะฮะ
เจ้าค่าปรับมันจะคิดเป็นสัดส่วนนะต่อความเสียหายเนี่ยอยู่ที่เพียง ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อื้อฮือ จิ๊บ ๆ อือ <chuckles>
ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์
เออ ๆ ๆ นะฮะ
คือไอ้ความเสียหาย ห้าพัน กว่าล้าน แต่ปรับล้านกว่าบาท
อืม เออ ๆ
ไม่ใช่ล้านปลายด้วยนะ
<chuckles> ล้านต้น ๆ เลยนะ ล้านนิด ๆ เองนะ
อ่าแต่ขณะนี้ก็ต้องเรียนย้ำว่าเรายังไม่สามารถสรุป
เออ ครับอือฮึ ครับ อะฮะ
ข้อเท็จจริงได้และนี่ไม่ใช่การสรุปข้อเท็จจริง
ครับ
ว่าการปรับของพี่ก.ล.ต.ท่านเนี่ย
อือฮึ
นะฮะเป็นการปรับในส่วนของการขายหุ้นกู้สตาร์ค
อืม
แต่ก็สงสัย
อา
แล้วก็เรียนถามท่านด้วยความเคารพ
ครับ
ทำไมไม่ระบุมาให้ชัดเจน
อืมครับ
นะฮะว่ามันเป็นหุ้นกู้ของใคร
อา
ใช่ไหมสังคม
ครับ
เอาละบางส่วนเขาจะได้หายคลางแคลงใจ
อา
แต่บางส่วนเขาจะได้ไปต่อยอด
เออ ใช่
ว่าถ้าเออมันดูแล้วตัวเลขมันไม่เหมาะสมคือมันก็ต้องว่ากันตามนั้นใช่ไหมฮะ
อือฮึ อืม อืมๆ ๆครับ
คือการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันก็คงเกิดขึ้นนั่นแหละ
อืม
แต่ก็อย่างว่ามันเป็นเรื่อง
ครับ
ที่สร้างความเสียหาย
อือฮึ
ต่อสาธารณชน
อืม
ฉะนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้อันนี้ก็เรียนถามท่านด้วยความเคารพ
อืม อืม
ว่าทำไมไม่ใส่รายละเอียดมาให้มันชัดว่าเป็นการปรับจากกรณีไหน
อาใช่ๆ
ใช่ไหม เพราะมันก็เป็นประเด็นเป็นกระแส
ครับ
นะฮะมาตลอดนั่นแหละว่าเอ๊ะ KBank เนี่ยเอาหุ้นกู้ไปขายให้กับรายย่อยแบบเนี้ย
อือฮึ อือฮึ
หรือต้องบอกงี้ว่า
อืม ครับ
ผู้เสียหาย สี่พัน ห้าพัน หกพัน คนเนี่ย
อือฮึ
มันเป็นรายใหญ่เป็นสถาบันทั้งหมดจริงหรือเปล่า
อืมๆๆ
คำถามคือ KBank ได้มีการเอาหุ้นกู้ไปขายให้กับรายย่อยบ้างหรือไม่
ครับ อืมๆๆ
แล้วทำไมอ่ะเป็นความจงใจ
อะฮะเออ
ก็คือเล่นง่าย
อา
เอาไปขายรายย่อยให้หมดซะ
อะฮะ
นะฮะ
ครับ
หรือมันยังไงหรือมันมีข้อผิดพลาดในเรื่องของระบบ เค วาย ซี
อือฮึ
Know Your Customer
อืม
คือมัน error ตรงนั้นหรือเปล่า
อือฮึครับ
ใช่ไหมฮะก็เอาให้มันชัดทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เพื่อจะให้มันได้มีการปรับปรุงแก้ไขเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุในลักษณะนี้ขึ้นอีก
อือฮึ
ในอนาคต อย่าลืมนะ
อืม ครับ
คนเสียหายหุ้นกู้สตาร์กเนี่ยถ้าเป็นรายใหญ่แล้วก็เป็นสถาบันทั้งหมดจริงๆเนี่ย
อือฮึ
การ absorb หรือว่าความสามารถในการจะซึมซับความเสียหายตรงนี้
อือฮึ
มันแตกต่างกับรายย่อยนะ
อา
เพราะรายย่อยเท่าที่เราประสบมา
ๆครับ
ทั้งด้วยตัวเองและจากการบอกเล่าเนี่ย
อือฮึ
หลายคนใช้เงินเกษียณ
อืม
นะที่ แบ่งสรรปันส่วนออกมาลงทุนเพื่อจะหาผลตอบแทนมาใช้ประทังชีวิต
ครับ อือฮึ
นะฮะมาใช้ในการประทังชีวิตหลังจากสิ้นสุดชีวิตการทำงาน
อืม
บางคนเนี่ย
ครับ
นะฮะกระทั่งว่าปัจจุบันไม่มีเงินจะไปหาหมอหรือซื้อยามารักษาตัวเอง
อาๆเออ
เห็นไหมฮะว่าความสามารถในการซึมซับความเสียหายตรงนี้
ครับ อือฮึ
ของรายย่อยกับรายใหญ่นั้นมันมีความแตกต่างกัน
ครับ อืมๆๆ
รายใหญ่อาจจะโดนคนละยี่สิบล้านสี่สิบล้าน
อือฮึ
ร้อยล้าน
อา
อ่าแต่ถ้าเขาเหล่านั้น
ครับ
มีความมั่งคั่ง
อือฮึ
มีทรัพย์สมบัติอื่นๆ
ครับ
ตรงนี้มันก็น่าเสียดายแหละเราก็เห็นใจแต่มันแตกต่างกันในแง่ของการซึมซับไง
อืมๆ อาๆๆๆใช่ๆ
นะถ้าบอกเขามีอยู่สองร้อย สามร้อยล้านเสียหายไปห้าสิบ
อืม
มันก็ยังพอมีเหลือ
อาๆๆครับ
แต่รายย่อยเนี่ย โดนกันไปคนละแสนสองแสนสามแสน
อือฮึอืม
บางคนมีเงินนะฮะหลังเกษียณ
ครับ
เหลืออยู่สักล้านหนึ่ง
อืม
โดนนี่ไปสามแสน
อืมโอ้โฮ
เจ๊กอักซี่
อา <laughs> เออนั่นน่ะสิ
ใช่ไหมฮะคือมันทำให้ไอ้แผนการใช้ชีวิตหลังเกษียณเนี่ย
ครับ อือฮึ
มันมีอันต้อง
อือฮึ
เปลี่ยนแปลงไป
อือฮึ
โดยสิ้นเชิง
อืม
แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางลำบากด้วย
อาใช่
ฉะนั้นการขายให้ตรงกลุ่ม
อือฮึ
ตามที่ระบุเอาไว้
ครับ
ตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่ก.ล.ต.ท่านวางเอาไว้ตรงนี้มันจึงเป็นเรื่องสำคัญ
อือฮึ อืม
อย่างยิ่งยวด
อืม
นะ
อืมๆ
อันนี้ก็ฝากเรียนถาม
ครับ
ด้วยความเคารพเลยว่า
อื้อฮือ
ท่านไม่ระบุมาให้ชัด
เออใช่
เป็นการปรับจากกรณีไหน
อา
นะแล้วก็อันนี้ถามแทน
ครับ
บรรดาผู้เสียหายจากหุ้นกู้สตาร์กด้วยละกัน
ครับ
ว่าถ้ามันเป็นกรณีสตาร์กจริงๆเนี้ย
อืม
ปรับแค่ล้านกว่าบาท
อือฮึ อืม
มันไม่น่าจะ เพียงพอนะในการที่จะทำให้กรณีนี้เนี่ยมันเป็นกรณีตัวอย่าง
อืม ครับ อือฮึ
หรือให้เป็นเยี่ยงอย่างว่ามันต้องมีความรัดกุม
อือ ๆ ๆ
สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ขนาดนี้
อา
ทำไมขายหุ้นกู้ได้มักง่ายขนาดนี้ล่ะ
ๆ ๆ อา ใช่
ใช่ไหมฮะถ้ามันขายกันตามหน้าตั๋วจริงๆรายใหญ่กับสถาบัน
ครับ อือฮึ ครับ
จำนวนผู้เสียหายมันอาจจะแคปอยู่ในวงเก้าร้อยคนพันคน
อือฮึ
ไม่ใช่สี่ห้าพันหกพันคนแบบนี้
อือ ๆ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  นั่นน่ะสิ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญผมว่า keyword ที่คุณวราพูดถึงคำว่าต่อยอดเมื่อกี้เนี่ย ผมขออนุญาตเสริมนิดหนึ่งนะครับว่า หากว่า ก.ล.ต. ชัดเจนนะว่าเป็นหุ้นกู้ของบริษัทอะไรก็ตามนะ หรือว่าจะเป็น เอ่อ ที่คาดหวังว่า เออ ถ้า ทุกคนว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเป็นสตาร์คจริงๆ ไอ้คำว่าต่อยอดหมายถึงว่าผู้ที่เสียหายเอง แน่นอนแหละครับ เขาก็จะได้ใช้ข้อมูลตรงนี้ในแง่ของการไปเรียกร้องสิทธิ์นะ ว่าเขาได้รับความเดือดร้อน ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นอีกคุณูปการหนึ่งของก.ล.ต.นะ แต่ก็ดูแล้วเนี่ยฮะ
อืม
มันออกมาแบบห้วนๆ มาแบบดิบๆ ไม่มีรายละเอียดตรงนี้ มันก็เลยทำให้เนี่ยฮะ ก็ ก็เป็นที่ตั้งข้อ ข้อสังเกตไปกับก.ล.ต.ด้วยเหมือนกันนะครับ